สวัสดีค่ะ สวัสดีและสบายดีนะคะ FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะ มาพ้อกับแม่น้องไอติมกับแม่คนนี้แม่สวัสดีค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ยายลี่สวัสดีค่ะยายลี่
สวัสดีค่ะ
ยายลี่เป็นพี่สาวของแม่น้องไอติมเองเนาะเป็นพี่สาวของไงยายเลโน่ก็คือแม่ของแม่น้องไอติมเองเนาะมา
แล้วกูบุบบับ
ส่วงบายๆนะคะมากินสมกัน
เลย
กินเลยกินเลย
กินตัวสู
เอาเลยเอาเลย
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บว่าถ้าได้กินอยู่ยายลี่กินเกิน
กินแล้วกินไปแล้วคำหนึ่งนะ
อ๋อกินแล้วคำหนึ่งบอก
มันเหี่ยวกันบ่เหี่ยว
มะม่วงเหี่ยวพี่น้อง
ไปสม
แกงง่วง แกงง่วงย่ำบายบาย
คือโทรมา
ใครโทรมา
ลงมาเป็นบ่เป็นหมูเผ็ดบ่
ทับทิม เอียงเทียม ยัง
เอามานี่
อ๋อที่มาให้เบิกเงิน
นะเอาบอก
ไม่ใช่ผิดไม่ใช่ผิด
ฮัลโหล
ถึงเนาะ มาค่ะแซ่บ
มึงบ่มึง โทรมาบอกมันติล่ะกูมันยามมันเว้ากูก็อยากอายเลย
ตัวนี้มัน คือตัวมันเนาะ
เอออยากอายมันตัวเงินมันก็
สงสารมันเนาะ
เบิกก็สิเป็นหยังเงินมันมันก็ถูกตัวมันบ่ให้
บักม่วงเหี่ยวพี่น้องใช้ได้แห้ง
นี่มันโอ้ยสม
มีข้าวธรรมดาอยู่ไหมครับ
ตอนนี้
มีแบบ
มีอยู่
มีค่ะ
ไม่ได้
เอาเท่าไหร่พี่
เอาไว้ลูกหมดเลย
เอากี่ถุงคะ
ไม่ได้เลยอ๋อมาธรรมดาสองอย่าง
ทำไมนะ
เอาเราไม่เลยไม่ของมัน เดี๋ยวขอ ไม่ใช่ไหมหรอเดี๋ยวเราจะคุยอะไรจะดูแลเราด้วย
เอาเยลลี่บเด็ดผัก
ดูรูปหนัง
บอก
ง่ายเลยนะ
ไม่หักเลย
พักแต้มบ่เหลียว
ก็ยังเหลวเนาะ
อย่าบอกนะของเขาแต่คุณกำลังแอบ
อืม เอาไม่ดิ
เพิ่นมันมาซอยเวียกกันอยู่ร้านเอื่อยเนาะ
มาก็เจอหนึ่งจะสิ่ง60ไปเลย
สาม
69
69
เดี๋ยวจะมีคำถามแม่เนาะ
อีกตัวนี้ฝาก
ถามเยลลี่ก่อนเยลลี่เป็นอันพี่สาวของแม่ เนาะ มี FC ปัญหามาว่า หูซึกจังไรใดลูกเคยเป็นคนลาว
จะดีเลยเนาะ
เยลลี่มาดีนะคะดีพี่น้องก็ไหล กว่าความรู้สึกนะความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าบ่เคย
ก็เยอะเนาะ
ข้าวกล้องแดงหมดเหรอคะ
เขาอยู่ฮะ
ข้าวกล้องแดง
หมดจ้ะร้านใหญ่ก็มีนะคะ ค่ะ อ๋อแต่ว่าเป็นคนดีกับพ่อนี่เยลลี่
เอามาเป็นดี
เยลีว่าขอแต่มันดีก็พอนะ
เจ๊มีเงินเหรียญบ่
บอจ้าแน่นับไว้อยู่บ่
นับไป
มันทำไปบ่
นับไว้อยู่
เอาจักบาท
นับเพิ่นนับ
500
ข่อยมีแพ็คละ200 แพ็ค
อืมของแท้
ประเทศใดก็ซาขอตัวเป็นคนดีเนาะเยลีเนาะ
จะเอาใส่แค่สองสี่ค่ะ
ค่ะเยลีอะ เดี๋ยวกลับบ้านเสียนพาพวกนี้ลงเปิดช่องอยู่
ค่ะอย่างเงี้ยนะมากเท่
พ่อใหญ่ลงเนี่ยพ่อใหญ่ลงก็คือเป็นนั่น สามีของเยลีเนาะเพิ่นมักถ่ายคลิปพี่น้องมักรีวิวอาหารเนาะเดี๋ยวสิพาเพิ่นเปิดช่องอยู่
ๆไปใส่แล้วก็
สิเปิดช่องให้เล่าอยู่
ได้แล้วแล้วก็ส่งไปให้เรา
เรามักถ่ายวิดีโอแบบวิถีชีวิตอยู่บ้านเนาะค่ะลุง
เป็นเศร้านะบอก
เออ
เป็นเศร้าของไหน
ตื่นแต่เช้ายาวเลยตัวนี้บ่ได้พักเลย
ว่ามันจะเอาเหรียญ
แล้วมื้อแลงสิมาคอซอยอยู่มื้อแลง
คือที่ไหน
เดี๋ยวเพิ่นก็สิพากันเมื่อแล้วเนาะค่ะเพิ่นนั่น มาอยู่บ่กี่มื้อ 2-3 มื้อก็สิเมื่อ บ่ไปหาโอกาสบ่
บอกเมื่อย
<laughs> เยลีบ่เมื่อย
ค่ะ
เยลีอายุจักปีล่ะ
61 ปี
61อีแม่ล่ะ
โอ้โหแม่
53
แม่จะ53เอ้ยเป็น53กับ61ห่างกันจักปี
มาก็หลายปี
53 54 5 56 57 58 59 60 7 ปีพุ่นนะ
เออ
ป๊าด
เอากับน้องหลายคนเนาะ
เพิ่นมีพี่น้อง6บ่แม่
เอาข่อยยัง
6หรือ7
เอาจักบาท
ลูกแม่
20
ใครก็จะลูกเมียนะ กับเฮา ไอ้หมูไอ้จอย ไอ้เสี่ยงกับแม่มึงแม่มึงเป็นคนที่เจ็ด
7
โอ้คนที่หกคนที่หก แต่สุ่มเสียน่ะ
ตามจริงมี8คนเนาะค่ะแต่ว่าเสียไปจักคน สองบ่ เสียไปจักคนแม่
เดี๋ยวไปสาม
เสียไปสาม
สามสี่สี่คน
มาเสียไปสี่ เหลือสี่บ่
เออก็แปดคนเนาะทั้งหมด
อ๋อ ต้องเบิด8คน
กับลุงหมูกับลุงหวีกับรจนากับคำพูดนี่ก็แปด
เออ
เสียต้นหน่อยๆนะสองเนาะแล้วมาเสียต้น
เออเสียต้น
ตอนหน่อยสอง
ใหญ่อีกสอง เสียวังไปวังเดปีหนึ่งยังลุงวิวอายใหญ่เนาะ อายใหญ่ของแม่เพิ่นเสียได้ปีหนึ่งแล้วมั้งเกือบปีแล้วเนาะค่ะ
ว้า
ลุงวีอายุจักปีนะตอนเสีย
60เท่าไหร่แล้ว
อีกคนหนึ่งก็ นอนตายเนาะพี่น้องไหลตายที่บ้านเฮาอยู่ต่างประเทศ
เพราะว่าบ้านเฮามีคนตายบ่ทันได้โทรไป
ไทย
เออยังมาให้ถามลุงถามบักกัน
บักบอดบักบัดมันว่ารู้สึกเสียใจบัดเขาก็เพลงว่าผู้ใดตายแล้วคนว่าคนบ้านเฮา ลูกยายเหียมลูกแม่เหียม
ค่อยบันทงวะ
บ่ฮู้ บ้านพงมีคนชื่อเหียมอยู่บ่บ่มีนะ
เยี่ยมไปเลย
เงียบไปเลยแต่ลูกแล้วก็ตายเลยเด้ แต่บ่เงียมแต่บ่รู้ลูกชายเงียมเอง ลูกชายเงียมสิเป็นหมู่กับบักบอลบักบาดอยู่ว่า
บ่โหแล้วเว้ยลูกกูมันกิน
บาอันโมมัน
อิ่มอิ่มละ
เอาธรรมดาหนึ่งข้าวหอมสองค่ะ จุดๆถ่ายดำแมลง
ข้าวหอมตู้หอม
ลูกใครอ่ะ
ธรรมดาหนึ่งถุงนี่เหรอ ข้าวหอมสองถุง
ธรรมดาหนึ่งข้าวหอมสอง ลูกไปไหนอะเดีย
นอนนอน
อ๋อ
นอนกับพ่อเขา
จักเขาได้ชื่อประมาณเนี่ย
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย ตอนติดตามแตกมาแล้ว
พ่อแล้วเบิร์ดหรือเบิร์ด
แล้ว โอ้ยเราเสื้อหมดแล้ว
เดี๋ยวอยู่ เต็มถามละเต็มบ่ติด
เยลี่นี่ตอนเป็นสาวงามแห่งเลยพี่น้องเบิ่งผิวคนตอนนี้ดีล่ะขาวไม่น้อยติบอีก ขาวอมชมพูเนาะ ขนาดเทาป้านี่ยังงามเลยพี่น้องเอ้ยมีคนมาสวยสวยทั้งบ้านเลยถอยลงคลิปตอนสุดท้ายตอนมาตอนไหน
60แล้วเด้อค่ะ61แล้ว
61เลยได้ค่ะเออ ถ้า20อยู่ซ้ำใดนะตอน20บ่มีลูกเนาะ
โอ้ย
ดีลี
มีแล้วเนาะกูบัด
ก็คือบ่เคยเห็น ลูกตอนเป็นสาวแม่น้องแม่ของแม่น้อยติมก็งามเลยพี่น้องตอนหน่อยๆนะตอนเราเป็นสาว แต่ว่าหัวฟูๆเลยแม่
เขาก็ไม่ได้ถ่ายรูปไปนะ
หัวหยอง
เขาเคยถ่ายรูป
ๆยายเฮงแต่งามพี่น้องเนาะ ยายหงอก ยายหงอกเฮงจะสวย ขาวๆตัวหน่อยๆ งาม เปลี่ยนกันขายนะพี่น้องบ่ได้นอนหรอกมื้อนี้ ยายสองคน ถามความรู้สึกแม่เนาะบัดนี้เนาะแม่รู้สึกจังไดมีลูกเคยเป็นคนลาว ตอบตามความจริง
มันเป็นคนลาวก็ดีเบิดอยู่
ดีเบิดพอแต่ว่า เป็นคนดี แม่นบ่ ซอยกันทำมาหากิน
ดีเบิดแล้วมันจะดูแลกันเบิ่งกันแย่งกัน
เบิ่งกันแย่งกันพี่น้อง
ไทยลาวกับคนคือกันเลยเด้
ไทยลาวกับคน อันบ่แม่น้องไอติมถือปลูกฝังมาว่าไทยลาวกับเป็นพี่น้องกัน คนเหมือนกัน แม่จำได้บ่ตอนเฮาไปอั่น ที่ว่าไปกินของป่าน่ะสมัยแต่โดนๆน่ะเฮาไปสองเม็ดหรือสองดอก ไปซื้อผลไม้มาพี่น้องตอนนั้นเหี่ยว ถุงละ20 บาท มันแม่หนูแดงมันบ่ จะบ่กินบ่บักม่วง มันบ่เห็นหน้าแม่
ว่านี่หาเนี่ยก็ของเลย เอากิน กินอีหยังกินเนื้อแห้ง
แม่เมื่อมื้อใด
ไม่ได้เข้ามาเมื่อมื้อนั้น
เพิ่นปิดร้านมาเลยพี่น้องเพิ่นมีธุรกิจอยู่บ้าน ปิดร้านมาเลย
เอา เอาไปกิน
ทิ้งลูกทิ้งเต้ามาเลย แม่น้องไอติมมีน้องแฝดอีก2 คนนะคะสวยมากๆสวยกว่าแม่น้องไอติมเป็นรอยเท่า
เพียนปาก
เดี๋ยวสิเปิดโต้นะคะให้กลับบ้านก่อน อะไรแบบนะ ตอนนี้กำลังเป็นสาวนะคะอยู่ม.4 แล้ว เดี๋ยวสิเปิดโต้ตอนกลับบ้าน กินบ่
มันจะมันสม
แม่บอกกินมันสด แล้วแม่น้องไอติมจะไปขายของแล้วมั้งพี่น้อง มากินสมแกนี่
ไม่มีผสม
มองมั่ง แล้วรีบมองมั่ง
ผมมองเลยมันสม เป็นหยัง มันมีเนื้อทอดบ่ว่าอย่างที่เขาก็มี
มี
ไม่ค่ะ
โอเวอร์แมนมีแต่เหนื่อยอย่าง
เนี่ยปี
เราจะเยี่ยวอย่าง
นั่นแหละเรื่องอะไรสิ
เขาอยากมาขายยำแรงนี่อะไรตัวนะ
ก็ถอดเสีย น้ำผสมมาเขาเที่ยงแบบว่าเขา
อะไรชู เขาจะมาผุน4 โมงแรง
หัวแล้วก็มันก็อาหารแรงตัวนี้
คือกันป่ะพี่น้องสองคนนี้ เฮ้ย มีผู้หญิงสองคนเองเลยเนาะ
เออ
เออ ลูกยายมีแค่ผู้หญิงสองคนนะคะน้องนั้นผู้ชายหมดเลย มีผู้หญิงแต่ว่าเพิ่นเสียไปเนาะตอนนี้เนาะ
เขาอยู่น้ำตกหรือว่ากิน
บ่
กินยังไง
เอื้อยกับน้องคือกันบ่พี่น้อง แม่ก้มหน้ามากๆเบิ่งคือกันบ่ <laughs> ใส่เสื้อศรีสะเกษ FC
ตัวเป็นยังก็มาลงมาตัวคนเขา
โอ้สองเพื่อนธรรมดา
มันก็กินอยู่นะ มันก็วางก็
มาไปแล้ว กินก่อน แม่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์สิไปขายของต่อเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องไอติมเด้อบอกพี่น้องกดไลค์กดแชร์ โอเคค่ะคลิปนี้แม่น้องไอติมกับสิขอโต้ไปขายของก่อนเนาะมาพอกับเรา3คนในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้กะขอโต้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
น้ำคุณน้ำจิ้มมาเนี่ย